หมาเนาะ สำหรับก็ขอความความรู้นำอันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำแหน่เด้อว่าเคยเอาหมาไปผ่าตัดแต่มันบาดแผลมันเป็นจั่งซี้ มันยังปกติอยู่บ่ สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี สุขุทุกคน มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวน้อยคือเก่า มื้อนี้กำลังสิเมือพี่น้อง เข้ามาเด่นเซ เข้ามาวันเกิดพี่การ์ตูนกับน้องอั๋น แล้วก็กำลังสิเมือ ไป ไปหาหมอมาแล้วพี่น้อง ไปคลินิก เอารูปอีอินดี้ไปให้หมอเบิ่งแล้วก็ถามเพิ่นว่าควรเอามาหาหมอบ่หรือว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นก็แนะนำว่าให้เอายาเมือ เดี๋ยวข้อยขับเอง ไป สบายดี เดี๋ยวสิเดินทางกลับเมือบ้านเอายาไปให้อินดี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอาการมันอีกก่อน พี่น้อง หลังจากออกมาแต่ปากเซเนาะ สิเมือบ้าน แวะซื้อน้ำอ้อยหวานหวานเมือ อากาศร้อนร้อนแนวนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซื้อมาฝากพี่อ้ายนำ จอกหนึ่ง จอกสิบพันแล้ววะ
แม่น
จอกละสิบพัน
คิดว่าเมื่อย
ประมาณยี่สิบบาทเนาะ จอกหนึ่ง
แม่น
ยี่สิบบาท ร้อนคักพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิฮอดบ้าน ขี่มาแต่เซก็ด
มื้อนี้ฮ้อนเป็นพิเศษอีหลีหั้นติ
ร้อนคุมื้อ
บ่หนาวเนาะปีนี้เนาะ
คือจั่งใบซาวก็มี
ที่ว่าเจ้าเงินก็จะบ่มี
สองจอก อ่ะ อันถือเบิดสองเบิดสี่เลย ถือข้างละสอง โอเค
จ้า
เอามาฝากไอ้เส้น อันนั้นเบิ่งซิมก่อน ตัวไหน อันนี้ กินน่ะมีแหงเนาะ ไป มาพี่น้องตอนนี้บ่าวน้อยก็
ดีพี่น้อง
มาฮอดบ้านได้ อู้ขี่รถมาแต่ปากเสจนเติบอยู่เนาะ นี่ <coughs> พี่น้องบ่าวน้อยเขาไป คลินิก เอาหูปอันนั้นแล้วก็บอกอาการ ของหมาว่ามันเป็นหยัง
เอาให้ลูก
หนึ่งนี่มัน มันบ่ขี่แล้วก็บาดบาดมันบ่จอดกันนะ แผลมันบ่จอดกัน ก็เอาหูปให้ท่านหมอเพิ่นเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นก็ว่า มีแต่เอายา มาให้มันกิน แล้วก็ยาทาแค่นั้น แล้วก็มัน
เออ
บ่เป็นหยัง
อันที่ว่าแผลมันบ่เข้าแล้วเทื่อเป็นนำมันบ่ขี้บ่จัก แต่ท้องมันดันออกดันออกนะ เจ้าว่าบ่
<laughs> ให้ยามานี่
มันบ่แม่นดอก
อันนี้เป็นยาถ่ายเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ถ่ายเจ็ดมื้อพาแต่อันนั้น
ป๊าดเจ็บมือ
พาแต่เราไปอันนั้น หาหมอไปผ่าตัดมา ตัวนี้สิเป็นยาหยัดกดไหม ให้ยาอิหยังนี่แหละกิน เช้าแลงคือเก่า
ยาคือเหมือนเดิม
มาเด้อ
กินเหมือนเดิม หลังอาหาร
คือยาคนเลยเนาะ
อืม
หลังอาหารบ่หรือว่าอิหยัง
ไปกินพร้อมอาหารนั่นแหละ
พร้อมอาหารรับประทานครั้งละ
ครั้งละหนึ่งเม็ด
สองเม็ด
คือมัดไว้แนวนั้นมันมันบ่ดึงคอมันบ่นะ
วันละสองครั้ง
บ่ บ่ดึงเนาะ
วันละหนึ่งเม็ด ตัวนี้สองเม็ด รับประทานครั้งละสองเม็ด อย่างละหนึ่งเม็ด
ไปพี่น้อง
อันนี้ยาหยังซั่น
เอาวะ
ยาทาแผลมัน มาพี่น้องเอ้ย มาแต่เซเฮาก็ไปเช่าห้องอยู่ เซไว้เนาะ ห้องเช่า ไปอันนี้ เพราะว่ามื้อแลง เป็นงานคอนเสิร์ตเราก็ต้องไป ไปเซอีก มื้อนี้ซื้อหลอดไฟมา ให้พี่อ้ายเราเฮ็ดให้เนาะ
สวัสดีพี่น้อง
หลอดไฟเหลือง กับ สีขาว
ขาว
เอามาติดใส่ศาลาเรา มันจะงามพี่น้อง เวลาเราถ่ายคลิปหรือว่าเราไลฟ์สดจั่งซี้ ถ่ายคลิปมันก็งาม โอ้นี่ว่าสายไฟ
แม่น
ไปหามาแต่ไสนี่
สายไฟ ที่เรา
เก่า
ดึงไป
ต่อตู้บ่
ดึงไปหลอดอาหารนั่นเด้ตอนที่พ่อเราไต่ให้ปลาหั้นเด้แต่กี้
เออ
แล้วก็ตัดเอาสายแข็งใส่ใหม่ให้เลา
เออ
ย้านมันเปื่อย
สายไฟเรามีแล้วเราซื้ออันนี้มาเบิดสองแสนปลายพี่น้องเอ้ย เบิดสองแสนกว่าป๊าด แพงเติบ หลอดไฟก็ดิ
ครีมก็บ่มี
หลอดขาวนี่เอามาใส่ไส
ในห้อง
ครีมก็บ่มี
ในห้องอะเด้
บ่หลอดขาว
เออก็ในห้อง
นอนสีมา
เออเอาไปใส่ห้อง
เหลืองขาวเหลือง
แม่น
เออ
เป็นบ่
แม่น <laughs> เฮ็ดระบบแบบนั้นมันจะงาม
เออ
ถ้าเบิ่งโลดเฮ็ดแล้วเวลาเราถ่ายคลิปถ่ายหยังโอ้ย
พอได้ขาวๆแน่เนาะ
แม่น
นี่แหละตรวจอยู่อะไรเด้อ
ให้อ้ายเซนจัดการให้ บ่ได้ไปเซ บ่มีคนอยู่เรือนเนาะ อีพ่ออีแม่บ่อยู่ ติดต่อก็บ่ได้ <laughs> ติดต่อก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เป็นข้าวตะกี้
เป็นหายเงียบไปเลย <laughs> จีรีเลยเนาะ
เออ
ต่อกันบ่ได้
เอซีมาอยู่เตอร์ว่าให้พี่ต่อบ่
เออบ่อยาก
เอาซิมไปให้แล้วบ่อยากรบกวนแล้วอีกแล้วแหละ
แม่น แม่น สร้างแหละให้เราตัดออกจากโลกภายนอก ไปฟังธรรมะ
ได้ละติด ตัดออกจากโลกภายนอกเลย
ซักยาเอ้ยฉีดยาแล้วพี่น้องเอายาถ่ายให้หมาอินดี้นะ ยาถ่ายแล้วก็ให้มันกินยาแล้วก็ ทาแผลให้มันเนาะ
อีตูนมันเนาะ ทาปากอยู่ปากกับปากบ่ได้
ทาแผลแล้วก็ปิดแผลไว้ดีๆมันเป็นหมาขี้ร้อนพี่น้องเอ้ยอยู่อันนี้บ่ได้
อืม
อากาศร้อนนี่มันมักมันสิมักไปโตนน้ำจั่งซี้ไปมักนอนอยู่หม้องมันมีน้ำซุ่มๆมันบ่มักร้อนหมาตัวนี้ โอ้ สมชื่อว่าเป็นช่างไฟเฮ็ดไฟมาจักปีอ้ายเซนเจ้า
ตอนข้อยเฮ็ดอยู่หั้นสามปี สี่ปีไปไปมามาข้อยบ่
เฮ็ดสี่ปีเนาะ
แม่น เฮ็ดพวก อยู่นำคอนโดจั่งซี้นะ
ไปเฮ็ดรับงานอยู่
ทำงานเดินท่อ
คอนโดอยู่อยู่บ้านจั่งซี้เนาะ ต่อไฟให้เขา
ไฟบ้านแจ็คสัน บ้านแจ็คสันพวกจั่งซี้พวกที่ขึ้นใหม่
อ๋อ
พวกที่โครงสร้างใหม่น่ะ
อ๋อ
มันมีไฟฟ้า โครงท่อเหลืองท่อขาวรางไวเว
อ๋อ
ข้อยก็ตัดเฮ็ดดัดได้เบิด
เราเฮ็ดเป็นงานบ่หรือว่าเรารับเป็นจั่งใด
เราก็เป็น
รับให้หัวหน้าเลยเนาะ
แม่นเราก็เป็นคล้ายคล้ายแบบว่าเราก็เป็นลูกน้องของไอ้ผู้รับเหมานี่นะ
อืม
ก็เป็นหัวหน้าเด็กน้อยอีกผู้หนึ่ง
ได้แพงอยู่บ่วันเท่าใดตอนนั้น
ข้อยได้ตอนหั้นสามปีที่แล้ว ห้าร้อยก็ว่าแพงแล้วเนาะ ตอนนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ แปดเก้าร้อย
เก้าร้อยแล้ว
เออ แปดร้อย
เอ้าคือบ่ไปเฮ็ดซะ ตอนเจ้าอยู่อันนี้
ตอนนั้นที่ได้แปดเก้าร้อยนี่บ่แม่นไฟฟ้าเดะ โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์บ่
แม่น มัน
อ๋อ
งานไฟฟ้านี่ข้อยเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว มันแบบว่ามันมันจำเจอยู่แต่หม้องเก่านะ
อืม
มันแบบว่าเพื่อคอนโดนี้สิแล้วจั่งซี้นะ เราก็อยู่โดนเนาะ
อืม
แต่ว่าไฟโซล่าร์เรามามื้อนี้ติดหลังนี้ มื้อหน้าติดหลังพู้นจั่งซี้นะ มันก็ได้ไปหลายที่มันก็บ่บ่น่าเบื่อ
อ่า
ก็ดีอย่าง
แม่นแหละเนาะ
ไฟฟ้าก็
พันละแปดเก้าร้อย โอ้ หาไสได้เฮ้ย
ก็ได้อยู่อยู่พู้น
โอ้ พันหลายเติบเนาะ ปานนั้นว่าสิเอามาอันหนึ่ง
ข้อยย้านมัน มันบ่ปลอดภัย
อ๋อ
ปลอดภัยไว้ก่อน
<laughs> มา ต้นมาดิ ไป
หม้องไหน เอาหม้องไหน
ห้องนี้นะ
นี่ได้บ่หรือว่าพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าสิเอามุมหันสองมุม
เออเนาะ เราก็นั่งพู้นเนาะ เออ มุมหั้นสองมุม
เออ
ได้บ่เนาะ
เป็นไร นี่เนาะ
ฮะ
มุมกลาง
นี่บ่
มุมกลาง มุมกลาง นี่พี่พี่พี่ <laughs>
อ๋อ นี่บ่
เออ เพราะว่าให้มันส่องเห็นเราอยู่นี่จั่งซี้
โอเค นี่เนาะ
แม่น ได้บ่จั่งซี้
ได้ได้สบายเลย
ต้องมัน
นี่เห็นไฟตัวนี้มันแห้ง ข้อยว่ามุมนี้ติดนี่กับติดแจหั้นบ่ มันแห้งได
อืม
เดี๋ยวลองไต่เบิ่งแหมจักหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวว่าเอาพี่ๆนะ พี่เลย
มุมหน้าบ่
นี่ มุมหน้าเลย เพราะว่าเวลาเราสิอันนั้น
นี่บ่
ถ่ายคลิป เออ นี่แหละ นี่แหละ เพราะว่าเขาเห็นไฟแต่ละเทื่อเขาเฮ็ดไอ้สีแล้วเฮ็ดจั่งซี้นี่งาม
โอเค ขั้นแรกเราต้องตีกิ๊บก่อน
ตีกิ๊บก่อน ตีแบบใด
ตีเป็นตัวล็อกสาย
ใช้ ไม้ค้อนบ่
ตัวล็อกสายไฟเฮานี่นะ
อืม
มันจะงาม แอบมาแล้วอยู่เด้บ่มีคนจับใหม่
แอบ โอ้
คือว่าแอมป์สูงเลยอันเดียว ย้านเด็กน้อยตกบ่
บ่ย้านดอกนะ หนักส่ำนี้บ่ย้านตกดอก ตกก็ตก
<laughs> ย้านของตกนี่แหละ
ย้านแต่หมอนเหมือนนี่น่ะตก
อืม
บ่ได้ย้านอิหยังเด้อเดี๋ยวนี้กันหมอนตกซื่อๆเด้อ
เด็กน้อยปานตกไปโลด
ตกโลด
ยัง
ตื่น
ใส่คลิปกันเนาะ โอ้ใส่ทีละหน่อย
แม่นมันต้องใส่ตะปูเดะ มันบ่ใส่ตะปูมาให้เรา
โอ้ ตอนนี้ต่อไฟแล้วพี่น้องนี่ไฟเดืองเนาะ เอามาต่อใส่ สามดอด ใส่ศาลาเราตัวนี้รู้สึกว่ามันอยากแจ้งไป แจ้งแห้งคัก ไฟตัวนี้ เวลาเราถ่ายคลิปมันจะได้มุมงามๆภาพงามๆ มันจั่งสิเห็นเบิด
จะสูบอีกเลย เดี๋ยวยังทายสูบยาก่อน ไปเป็นสร้างอันต่อนะครับพี่น้อง พอแตกกระตุ้ม
โอ้
นี่แหละที่สัง ที่คอยว่าอยากใส่กระดานไฟกันเลยมานั่งเลื่อยนั่นนี่แหละ
เออ ต่อไผ่มา สิเดือดจั่งใดบาด แล้วล่ะ
ยังยังไม่ต่อเลยเสร็จได้ไง
โอ้ งามเฉยเนาะบาดนี้ สายใดเป็นสายใด สิใส่เบิ่งบาดนี้
อันนี้ซ้ายหลอดปะ ไล่ไปได้ปะ ไล่สายได้ปะ
มันคนละสี เอาบ่ได้บ่หาแต่ใดแล้ว ตัวนี้สายอ่อนมันสิบ่เสียบยากบ่ โอ้ มีระบบแบบอัตโนมัติ
ยาว
สุบกลางหรือเปล่า
ยาวโพด มันโพ
ยาวโพด ครับตัว
จิ้มทีเดียวสองอันเลย
จะว่ามันก็แตกแต่ว่า เชื่อมพี่ได้ตัวนี้
โอ้
ตัวนี้เป็นดับเด้ พี่เขาก็มาเอาพี่ตัว
ลำดุมพี่น้อง
แม่ มาสิ
<laughs>
เอาถือไว้ถือไว้เนี่ย เจ็ดนาทีเดี๋ยวตี
ว่างั้นมันสิซุบพุ่นไปเลย
เออขอบคุณพี่ว่า
สู้ไม่ไหว
<laughs> เขาก็ว่าจะสิซุบหันนั่นนะ
อืม
โอ้เขาต้องมาเกี่ยวพี่อีกเนาะ
เกี่ยวพี่น้อง
ปะโต้ ก็แม่นสร้างไฟนี่งงขี่ตายเลยแนวนี้
พารากลางใจปะแตกก็ <laughs> เอาแบบได้เอาแบบสู้วะ
อืม
ฮะ เสียงอิหยัง
มันเป็นยัง
เสียงมันอินดี้ เอาไปยังเบิ่งคอนเสิร์ตก่อน
ไปคอนเสิร์ตบ่ บ่เขาไป
ไปเบิ่งคอนเสิร์ต
ดาราไทยมีไผเนี่ย
จัก <laughs> บ่มีคนรู้จัก
อืม
ไปพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดตอนแรกนะ
บ่
ติดไฟได้แล้วนะพี่น้องติดไฟแล้วแล้วก็บ่ได้อันนี้ฮะ
บ่กินข้าวบ่ บ่กินข้าวก่อนบ่
บ่ได้กินนะมันสิค่ำ
ไปสิค่ำ
มันสิบ่เห็นทาง
อีกสองปีว่าสิซื้อฮอส่วนตัวไว้
<laughs> พี่น้องเอ้ย กี้นี่ก็ตัดภาพเนาะเพราะว่า เนื่องจากว่า หมาอีดิมันหอมจักมันเป็นหยัง
มันรำคาญมันพี่น้อง
มันรำคาญมันมันมา
มันรำคาญนะมันอันแนวใส่ขอบหัวมันกันเลียบ
เฮ็ดหยังก็ บ่ บ่ค่อยม่วนพี่น้องหมาเป็นแนวนี้เนื่องจากว่า
ครับยัง
เราเอาไปรักษามันก็หวังว่ามันสิ
เซา
เซาหวังว่ามันสิไคแหน่กว่าที่ว่ามันรูดังมันเปื่อยแล้วมันหายใจยากอะ เอาไปหาหมอแล้วเพิ่นเพิ่นก็ผ่าตัด ทีแรกก็โล่งใจไปหั้นแหละพี่น้องว่ามันสิเซาว่ามันสิหายดีเนาะ แต่ก็พอมา เดี๋ยวบ่าวน้อยสิขึ้นบาดแผลบ่รู้ว่าอันนั้น YouTube สิให้ขึ้นอยู่บ่พี่น้อง บาดแผลหมาเนาะสำหรับก็ขอความความรู้นำอันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำแหน่เด้อว่าเคยเอาหมาไปผ่าตัดแต่มันบาดแผลมันเป็นจั่งซี้มันยังปกติอยู่บ่แต่ส่วนที่บ่าวน้อยเอา เอารูปไปให้หมอเบิ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ว่าเอาเอายาให้ซื่อๆนะบ่ได้ว่า
บ่แผลแผล
บ่ได้บอกว่าต้องผ่าเดะเอามาให้หมอเบิ่งเอามา
แม่น แสดงก็แสดงว่าเคสของเราอะมันบ่ได้หนักเพราะส่ำที่เขาเคยเจอมาคุณหมอเขาก็เลยให้ยามาให้เรารักษาข้อยเบิ่งมันก็บ่ได้บ่ได้เปื่อยบ่ได้หยังนักหนาดอกแค่มัน
อืม แม่น อืม
เราบ่ค่อยล้างแผลดูแลมันปานใดใกล้ชิดปานใดไงเราต้องมันเช้าแลงก็ยังดีอะนะเราล้างแผลให้มันน่ะมันจะได้บ่มีกลิ่นเนาะเราเปลี่ยนผ้ามันเทื่อมัน
เปลี่ยนก็เปลี่ยนจักสิเปลี่ยนส่ำใด
ลางลางเทื่อมันเหม็นน่ะมันอาจจะอับน้ำน้ำเหลืองมันเนาะ
อืม
ยามเวลามันทับมันมักนอนทับแผลเจ้าของ
อืม
อินดี้
หมอก็ยังว่าเป็นนำนอนทับแผล
ข้อยว่าเบิ่งแล้วข้อยตัดไม้ไปมัดขามันไว้
อืม
สองข้างมันนอนท่าเดียวเนาะ
มันสิบ่แอ้ง มันสิบ่ร้องเบิดคืนบ่
เออ
คือบ่เจ้า
มัดไว้บ่ซั้น
มัดไว้ดิ มันบ่ตายญ้อนแผลดอกมันสิตายญ้อนมันอันนี้มันกลั้นหายใจตายข้อยย้านจั่งซั้นนะเดะ
มัดแผลไว้ นั่นแหละพี่น้องอุกใจอยู่เนาะเดี๋ยวสิขึ้นชื่อมัน
บ่นะ ใจมันข้อยก็ว่ามันก็ดีขึ้นแล้วเนาะรูดังมันมันก็หายใจปกติแล้วเคสมันเขาก็ว่าบาดแผลมันก็เพิ่น
บ่ ใจมันเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่ามันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเราต้อง
เออ
อยู่แบบใกล้ชิด
ใช้เวลาเนาะ
อืมเราต้องใช้เวลา
ใช้เวลาอาทิตย์หนึ่ง
แผลที่ผ่ามันก็ใช้เวลา
แผลผ่าตัดเนาะแต่คนก็ยังเป็น
คันสิให้มัน
อาทิตย์สองอาทิตย์จั่งสิจอดกันเนาะ
แผลมันอันนี้มันก็
แม่น
ยาก
ไปพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งแหน่เด้อเดี๋ยวบ่าวน้อยขึ้นรูปแผลให้
ผ่าตัดซื่อซื่อ บ่เป็นหยังดอกอย่าไปคิดหลาย
เบิ่งแล้วก็มันบ่ทันได้ขี้ขี้ซ้ำแต่ว่าซื้ออันนั้นยามาให้มันกินก็เอาให้กินแหละเนาะ
เออ หั้นแหละเอา
ยาช่วยถ่าย
ข้อยว่า เอายาให้มันแล้วเอายาถ่ายให้มันปุ๊บข้อยก็สิมัดไว้ข้างนอกให้มันเผื่อมันถ่ายนะ
อืมเทื่อมันถ่ายเนาะ
อืมมันก็แปลกเดะตั้งแต่มื้อผ่าตัดมายังบ่ขี้อยู่
อืม มีแต่กิน
เออมีแต่กินเดะ
กินบ่
กินนั่นกินปกติกินแบบหิวแรงนะ
เออ โอ้ข้อยว่าเรียบร้อยแล้วล่ะ
กินแบบ
กินแต่บ่ขี้มันก็ มันก็อันนี้นะพี่น้อง
ไผก็ญ้องนะว่าหมาอ้วนออกอ้วนออกบ่แม่นนะเขาว่าขี้เด้น้อง <laughs> ขอโทษด้วย
ไปพี่น้องเอ้ย
เอฟซีทุกคน
เดี๋ยวมื้อนั้นก็สิเข้าไปเซ่นั่นแหละสิไปคอนเสิร์ต ไปเบิ่งคอนเสิร์ต
อืม
ก็สิฝากนำพี่น้องส่ำนี้แหละเนาะมามื้อนี้ก็สิเอายามาให้มัน
คือคือได้ไปเบิ่งคอนเสิร์ตกันเนาะ
เจ้ามันค่าลูกค่าเมียก็อยู่แล้วเนาะ
ค่าบ่ว่าค่าลูกค่าเมียบ่ได้ค่าเรือนบ่
ค่าเรือนพร้อม ไป
โอเค
เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องจะได้ก็ อันไผพอมีความรู้เนาะก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องว่าแผลประมาณนี้มันควรเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแต่บ่าวน้อยไปถามหมอเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ให้ยามาก็ ทีแรกก็โล่งใจอยู่แต่ว่ามาเบิ่งแผลอีกทีมันโอ้มันคือเป็นแนวนี้ ก็อุกใจอีกโอ้ก็ไปก็มาอยู่พู้นแหละ
จักแหละ
มีแต่ถ้าหมอเพิ่นว่าถ้าที่ยี่สิบหกจะเอาเข้ามาทีเดียวแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่ง
ลางเทื่อก็สิแผลแห้งญ้อนยากระปุกที่เจ้าทาบ่จักตลับน้อยน้อยกลมกลม ย้านตัวหั้นล่ะสิเฮ็ดแผลมันแห้งไวน่ะ แผลตัวหั้น
ไปพี่น้องเดี๋ยวเดินทางไปก่อนมันสิค่ำนะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเจอกันคลิปหน้าพุ่นแหละ บ๊ายบาย